ก็เกิดขึ้นมาจากความพร้อมเพรียงสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน ของคณะศิษยานุศิษย์ พวกเราชาวพุทธทั้งหลายนั่นเอง เพราะนั้นความสามัคคีความกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันนี้ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง วัดวาศาสนาของเราที่ตั้งขึ้นมาได้อย่างมั่นคงยั่งยืน ก็เพราะคณะศิษยานุศิษย์ยังมีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการที่จะดูแลบำรุงช่วยกันบำรุงดูแลรักษา เสนาสนะวัดวาอาวาสให้มีความมั่นคงเพื่อเป็นสถานที่อันเป็นสัปปายะ ให้แก่ภิกษุสามเณรตลอดจนอุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่จะเข้ามาใช้เป็นสถานที่ในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อความเจริญในธรรมเพื่อการดำรงซึ่งพระศาสนาของพวกเราให้มั่นคงยั่งยืนจนกระทั่งสืบต่อไปถึงอนุชนรุ่นหลังก็คือลูกหลานของพวกเราสืบต่อไป เพราะฉะนั้นวัดวาที่มีความมั่นคง อย่างดังที่พวกเราเห็นหรือพวกเราได้มาสัมผัสอยู่ในขณะนี้ ก็เกิดขึ้นมาจากพื้นฐานแห่งความศรัทธา แล้วก็ความมีน้ำจิตน้ำใจของพวกเราทุกท่านทุกคนนั่นเองที่รวมมาเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยเฉพาะที่วันนี้ที่พวกเราได้มีโอกาส มาทำบุญทอดกฐินนี้จึงนับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเพราะการทำบุญกฐินนั้นเป็นบุญที่ทำได้โดยยากแต่ต่างจากบุญอันอื่นๆอีกหลายสิ่งหลายประการ ในพุทธศาสนาเราถ้าเรายกเอา บุญทั้งหลายขึ้นมาก็มีบุญหลายหลายอย่างหลายๆวิธีการแต่บุญกฐินนั้นเป็นบุญที่ทำได้โดยยากเป็นบุญที่แตกต่างจากบุญอื่น เช่นว่าไม่จะว่าไม่ว่าจะเป็นบุญ บุญพระป่าบุญสังฆทาน หรือบุญอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เถอะ บุญทั้งหลายเหล่านั้นเราปรารถนาเราต้องการจะทำเมื่อไหร่หรือจะทำที่ไหนทำทำกับบุคคลเช่นไรเราก็สามารถที่จะทำได้ตลอดเวลา ไม่มีจำกัดไม่มีเจาะจง แต่กฐินนี้เป็นการละทาน คือจะต้องทำต้องแต่ต้องต้องทำตามกาลตามโอกาสคือนับตั้งแต่กลางเดือนสิบเอ็ดจนกระทั่งถึงกลางเดือนสิบสอง กลางเดือนสิบเอ็ดถึงกลางเดือนสิบสองนี่แหละเป็นช่วงระยะเวลา ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติเปิดโอกาสให้พวกเราชาวพุทธสามารถที่จะทำบุญกฐินได้ ถ้าหากก่อนกลางเดือนสิบเอ็ดเราถึงแม้เราจะมีความศรัทธาเราจะมีทรัพย์สินมากมายไก่กองเราก็ไม่สามารถทำบุญกฐินได้ หรือหลังจากกลางเดือนสิบสองไปแม้เราจะมีทรัพย์มีศรัทธามากเราก็ไม่สามารถทำบุญกฐินได้อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นบุญกฐินนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ให้ในในหนึ่งปีนั้นมีช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่หนึ่งเดียว ไอ้หนึ่งหนึ่งเดือนนี้แหละในหนึ่งปีนี้ที่ว่าทำได้โดยยากนั้น ก็เพราะการรักษาชีวิตของพวกเราให้มาถึงโอกาสเช่นนี้นะ มันเป็นการรักษาโดยได้ยากเพราะชีวิตมันเป็นของเปราะบางดังเช่นที่พระพุทธเจ้าได้ทรงกล่าวไว้ว่าอัจเจวกิจมาตัปปังโกทัญญามรณังสุเว นะหิโนสังครันเตนามหาเสเนนมัจจุนาเป็นต้น พระองค์ทรงกล่าวไว้ว่าความตายนั้นไม่มีเครื่องหมายบอกเหตุ ว่าจะมาถึงเราในวันนี้หรือพรุ่งนี้แต่เมื่อพญามัจจุราชคือความตายมาถึงเราในขณะใดเวลาใดหรืออิริยาบถใดก็ตาม ไม่มีใครจะไปอ้อนวอนขอร้องติดสินบนต่อพญามัจจุราชได้ เราจะมาอ้างว่าฉันยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่คอยให้ฉันแก่เฒ่าซะก่อนแล้วค่อยตาย เอ่อหรือการงานของฉันยังไม่เสร็จให้ฉันทำงานเสร็จซะก่อนให้ฉันไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวซะก่อนแล้วค่อยตาย หรือฉันมีเงินมีเงินเป็นสิบสิบล้านไปจ้างพญามัจจุราชสักสี่ห้าล้านแล้วไม่ต้องตาย ท่านบอกว่ามหาเสเนนมัจจุนา ไม่มีใครจะไปต่อต้านต่อพญามัจจุราชผู้มีเสนาอันยิ่งใหญ่ได้อย่างเด็ดขาดอย่างแน่นอน แม้พญามัจจุราชมาถึงเราในขณะที่เรายังอยู่ในอิริยาบถยืน เราจะไปผัดเพี้ยนว่าขอให้ฉันไปนอนซะก่อนแล้วค่อยตายยังไม่ได้เลยนับภาษาอะไรเราจะไปผัดเพี้ยนวันประกันพรุ่งได้เล่า นั่นแหละเพราะเพราะฉะนั้นแต่ว่าพวกเรานั้นน่ะสามารถรักษาชีวิตของพวกเรามาตลอดรอดฝั่งจนกระทั่งมาถึงวันนี้วันเช่นนี้จึงนับว่าเป็นสิ่งที่รักษาได้โดยยากแต่เราก็สามารถรักษามาได้ จึงนับว่าเป็นโอกาสเป็นมงคลอย่างยิ่งของพวกเราทุกท่านทุกคน และการรักษาแม้อีกมากมายไก่กองที่เขาสามารถรักษาชีวิตของเขามาถึงวันเช่นนี้ได้แต่เขาก็ไม่สามารถรักษาสุขภาพร่างกายของเขาเขาของเขามาได้ เขาต้องเจ็บป่วยเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยต้องเข้าไปอยู่ใน ไอ ซี ยู ต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลมากมายไก่กอง แต่พวกเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น พวกเราสามารถรักษาชีวิตซึ่งมีของรักษาได้โดยยากเราสามารถรักษาสุขภาพร่างกายของเราซึ่งเป็นก็ก็เป็นของรักษาโดยได้ยากอีกเช่นกัน เราสามารถรักษาศรัทธาของเราเราสามารถรักษาทรัพย์ของเรามาถึงวันเช่นนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเรารักษามาได้มาถึงวันเช่นนี้แล้ว เราก็ไม่ได้อยู่ในความประมาทเราก็ขวนขวายขวนขวายขวนขวายในการทำบุญกฐินในวันนี้จึงนับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเพราะว่าชีวิตของพวกเรานั้น สิ่งที่เราจะยึดยึดเป็น เป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริงก็มีแต่บุญเท่านั้นเองสิ่งต่างๆทั้งหลายภายนอกแม้จะมีมากมายไก่กองไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์บริษัทบริวารเลือกสวนไร่นาบ้านช่องห้องหออะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น มันสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นมันเป็นทรัพย์ชั่วคราวเป็นเป็นสมบัติชั่วคราวไม่ได้เป็นสมบัติถาวรไม่ได้เป็นสมบัติยั่งยืนเลย ไม่มันจากเราก่อนเรามันเราก็ต้องจากมันก่อนแต่มีความจากไปเป็นของแน่นอนแต่แต่บุญที่เราได้สะสมไว้ที่เราได้สร้างไว้นี่แหละเป็นทรัพย์อันถาวร จิตอยู่เขาอยู่ด้วยจิตไปเขาไปด้วย เพราะฉะนั้นการสั่งสมบุญไว้นี้แหละพระพุทธเจ้าท่านจึงยกย่องว่าเป็นมงคลอันสูงสุดดังในมงคลสูตรสามสิบแปดประการ ที่พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้ว่าบุพเบกตบุญญาตาเอตัมมังกลุมุตตมังการได้สั่งสมบุญไว้เป็นมงคลอันสูงสุดเพราะบุญนี้แหละที่พวกเราได้สั่งสมไว้นี่แหละจะเป็นตัวจำแนกแยกแยะพวกเราไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยสัตว์โลกเราเนี่ย นับตั้งแต่วันเกิดมาจนกระทั่งถึงการดำรงชีวิต ที่มีความแตกต่างกันมากมายไกลกองทั้งทั้งที่มีความปรารถนาอย่างเดียวกัน แต่ก็มีความแตกต่างกัน สูงบ้างต่ำบ้าง ดีบ้างเลวบ้างต่างๆนานามากมายไกลกอง เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งความอยากแต่มันเกิดขึ้นมาด้วยอำนาจบุญและบาปที่ตัวจำแนกแยกแยะให้พวกเราแตกต่างกัน เพราะเราดังนั้นเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า แม้พวกเราปรารถนาอย่างเดียวกันเช่นว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยล้วนแต่ปรารถนาเกิดมาเป็นคนสวยงามปรารถนาเกิดมาเป็นคนร่ำรวยปรารถนาเกิดมาเป็นคนเฉลียวฉลาดแล้วทั้งทั้งที่พวกเราก็มีความอยากเหมือนกันและทำไมมันเกิดมาไม่เหมือนกันล่ะเพียงแค่ พ่อแม่เดียวกันมีมีลูกขึ้นมา สามสี่ คนไอ้ลูก สามสี่ คนมันยังสวยไม่เท่ากันเลยไอ้บางคนเกิดขึ้นมาแล้วสวยงามไอ้คนหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วขี้ริ้วขี้เลอีกคนหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วพิกลพิการหรืออีกคนหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วมีความเฉลียวฉลาดอีกคนหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วมีความมีความโง่จนกระทั่งถึงปัญญาอ่อนก็มีหรือบางหรืออีกคนหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วดำเนินชีวิตมีความร่ำรวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกคนหนึ่งดำเนินชีวิตแล้วจนลงจนลงจนลงไป นี่แหละที่มันแตกต่างกันทั้งทั้งที่มีความอยากอย่างเดียวกันจึงเป็นเครื่องยืนยันว่าการอุบัติเกิดขึ้นมาของพวกเราการดำเนินชีวิตของพวกเรานั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอำนาจแห่งความอยากเท่านั้นแต่มันขึ้นอยู่กับอำนาจแห่งบุญบาปที่พวกเราได้สะสมไว้ ถ้าพวกเราสะสมบุญไว้บุญนั้นจะเป็นตัวส่งเสริมให้พวกเราดำเนินชีวิตหรือเกิดนับตั้งแต่เกิดขึ้นมาได้ในอัตภาพที่ดีที่งามจนกระทั่งการดำเนินชีวิตก็ไปในทางที่ดีที่สูงที่เด่น ที่เจริญขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ถ้าเราสะสมบาปบาปมันก็กดถ่วงเราให้ต่ำทรามลงต่ำทรามลงต่ำทรามลงจนกระทั่งเปลี่ยนภพชาติเป็นภพที่เลวคติที่ที่ทรามนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่พวกเรา ได้ยึดมั่นเป็นผู้มีศรัทธามั่นคงอยู่ในการสั่งสมบุญอยู่ในการอยู่ในการสร้างบุญดังเช่นที่วันนี้ที่พวกเราได้มาพร้อมเพรียงด้วยความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันในการทำบุญกฐินนี้จนกระทั่งสำเร็จลุล่วงด้วยความเรียบร้อยทุกสิ่งทุกประการนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงถึงถึงความศรัทธาอันอันเหนียวแน่นอันหนักแน่นมั่นคงอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนถ้าพวกเราทุกท่านทุกคนยึดมั่นอยู่ในบุญอย่างนี้แล้วให้ให้มั่นคงตลอดไปแล้วเชื่อเถอะบุญนี้แหละที่จะอุดหนุนส่งเสริมพวกเราในการดำเนินชีวิตชีวิตของพวกเราก็จะดำเนินไปในทางที่ดีมีมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปแม้ต่อไปถึงถึงถึงการเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเราก็จะได้ภพที่ดีคติที่งามตลอดไป สิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละมันเป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้า ได้สอนไว้ให้พวกเราศาสนิกทั้งหลายอย่าประมาทอย่านอนใจ เพราะชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนเราล้วนแต่ปรารถนาความสุข ที่พวกเราพากันดิ้นรนทะเยอทะยานขวนขวายแสวงหามามากมายไก่กองทุกสิ่งทุกประการนับตั้งแต่เรารู้เดียงสามานั้นสิ่งทั้งหลายซึ่งเป็นด้านวัตถุนั้นมันมาเพียงแค่หล่อเลี้ยงร่างกายปากท้องของเราหรือให้ร่างกายเราเป็น เอ่ออยู่อาศัยเท่านั้นเองแต่ไม่สามารถมาหล่อเลี้ยงจิตหล่อเลี้ยงใจของเราได้ด้วย เราจึงจะเห็นชัดว่าการดิ้นรนทะเยอทะยานแสวงหาภายนอกแม้เราจะมีมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าจิตมันขาดธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงขาดบุญเป็นเป็นที่พึ่งแล้ว แม้ภายนอกจะมีมากมายไก่กองแต่จิตก็มีความหิวกระหายจิตก็มีความแส่สายยุ่งเหยิงวุ่นวายฟุ้งซ่านหงุดหงิดกุ้มอกกุ้มใจ ต่างๆนานาที่เข้ามาบีบคั้นอยู่ภายในจิตในใจมากมายไก่กองก็เพราะวัตถุสิ่งของภายนอกนั้นมันหล่อเลี้ยงได้แค่ปากท้องร่างกายของเราไม่สามารถเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตใจของเราได้ด้วยจิตใจดวงนี้ต้องอาศัยบุญอาศัยอาศัยธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเพราะฉะนั้นจิตดวงใดถ้ามีธรรมเป็นเครื่องหล่อมีธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงมีบุญเป็นที่ที่พึ่งแล้วจิตดวงนั้นมีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใสคิดไปถึงคราวใดก็ตามว่าบุญเราได้ได้ทำไว้แล้วได้สะสมไว้แล้วจิตดวงนี้ก็มีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใส เพราะฉะนั้นบุญจะให้ผลตอบสนองพวกเราทั้งตั้งแต่ ตั้งแต่ยังไม่ได้ทำคือเริ่มจะทำจนกระทั่งถึงทำและหลังจากทำไปแล้วบุญนี้ก็ไม่ไม่มีจืดจางไปเลยมันแตกต่างจากวัตถุภายนอกเช่นว่าอาหารการบริโภคนี่แหละ เรา เรากินซะเดี๋ยวนี้มันก็ให้ความอิ่มหนำสำราญเดี๋ยวนี้แต่ผ่านไปสักครู่สักยามหนึ่งไอ้ความอิ่มนั้นก็หมดไปหายไปมันก็เกิดเป็นมีความหิวกระหายขึ้นมาแทนที่ แต่มันมันให้มันให้ผลผลเพียงแค่ไปเดี๋ยวประดาวแต่ต่างจากบุญบุญนั้นเพียงแค่เราคิดจะทำบุญเท่านั้นแหละเราคิดจะสร้างบุญจิตใจของเราก็มีความอบอุ่นมีความเบิกบานแล้วในขณะที่เราสร้างบุญอยู่จิตใจก็เราก็มีความเบิกบานมีความ ผ่องใสอยู่แม้การทำบุญผ่านไปแล้วเราระลึกถึงบุญขึ้นมาในคราวใดว่าฉันได้ทำบุญอย่างนั้นได้ได้สะสมบุญอย่างนั้นจิตใจก็มีแต่ความเบิกบานมีแต่ความผ่องใสเพราะฉะนั้นบุญบุญนี้จะตอบสนองจะให้ผลอยู่ตลอดเวลาจะไม่มีคำว่าจืดจางออกไปจากจิตจากใจของพวกเราเลยแม้ชีวิตของพวกเราดำเนินไปเราตกไปอยู่ในกองทุกข์ดังไปตามธรรมชาติของของชีวิตซึ่งมีขึ้นมีลงมีสูงมีต่ำอยู่เป็นธรรมดาแต่ในขณะที่ที่เราตกไปอยู่ในกองทุกข์ในคราวใดก็ตามเราระลึกถึงบุญที่เราได้สะสมไว้แล้วที่เราได้สร้างไว้แล้วบุญนั้นก็ยังมาผ่อนคลายความทุกข์ให้เบาบางจืดจางลงไปว่าเรายังมีที่หวังยังมีความสว่างที่เกิดขึ้นมาจากอำนาจแห่งบุญทั้งหลายที่จะตอบสนองเราให้พ้นจากกองทุกข์หรือได้รับผลตอบแทนมาเป็นความสุขความเจริญขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นการได้สั่งสมบุญไว้นี้แหละจึงเป็นมงคลอันสูงสุดซึ่งในวันนี้ที่พวกเราได้มาพากันมาสั่งสมบุญไว้บุญนี้แหละจะอยู่คู่เคียงไปกับเราตลอด แม้จิตอยู่บุญนี้ก็จะอยู่ด้วยจิตไปบุญก็ดีก็จะไปกับจิตด้วยเพราะจิตเป็นของไม่แตกไม่แตกไม่ดับแตกต่างจากธาตุขันธ์ร่างกายของเราธาตุขันธ์ร่างกายของเราเราจะบำรุงดูแลมันอย่างประณีตดิบดีขนาดไหนก็ตามมันก็มีแต่ความเสื่อมไปเสื่อมไปถึงที่สุดก็คือความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาเมื่อจิตของเราไอ้เมื่อกายของเราเสื่อมสิ้นไปแม้ทรัพย์สมบัติภายนอกจะมีมากมายไก่กองก็หมดความหมายไปกับกายนี้แต่จิตนี้ไม่ได้แตกดับไม่ได้เสื่อมสลายไปดังเช่นร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเมื่อมีบุญอยู่บุญนี้ก็จะอยู่คู่เคียงกับจิตนี้ตลอดไป จึงเป็นการสั่งสมสั่งสมบุญไว้นี้จึงเป็นความเฉลียวฉลาดเป็นความเป็นความน่าปลื้มปิติหรือน่าอนุโมทนาสำหรับพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเพราะบุญนี้แหละจะเป็น ที่ยึดเหนี่ยวที่พึ่งอย่างแท้จริงของพวกเราได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นใน ชีวิตของพวกเรานั้นเราให้ เราต้องเตือนตัวเราเองอยู่เสมอว่าการเกิดขึ้นมาของพวกเรานั้นเราไม่ได้มีแต่ร่างกายเรามีจิตใจมาด้วย การที่เราจะขวนขวายแสวงหามาเพื่อการหล่อเลี้ยงชีวิตของเราเราก็ต้องควรควรต่อการแสวงหามาทั้งหล่อเลี้ยงร่างกายของเราและหล่อเลี้ยงจิตใจของพวกเราหล่อเลี้ยงร่างกายของเราก็อาศัยปัจจัยสี่ มีมีมีอาหารการบริโภคต่างๆทั้งหลายอย่างที่พวกเราขวนขวายแสวงหามาเนี่ยแหละเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงร่างกายของเราส่วนจิตใจนั้นต้องอาศัยบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเมื่อพวกเรา พวกเราเป็นผู้ยินดีในการสั่งสมบุญแล้วเชื่อถือว่าจิตนี้จะมีอาหารหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดไปนะก็จะมีแต่ความอิ่มเอิบเบิกบานผ่องใสอยู่ตลอดไปอย่างแน่นอน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งเพราะการได้สั่งสมบุญของพวกเรานี่แหละแม้เราจะสละทรัพย์ไปมากมายไก่กองในการเปลี่ยนมามา แปลงขึ้นมาเป็นบุญแล้วแม้ทรัพย์นั้นจะหมดไปหมดไปก็ตามเถอะแต่มันไม่ได้หมดสาบสูญไปไหนเปรียบประดุจเหมือนเราเอาปุ๋ยหรือน้ำไปใส่ต้นไม้ พอเราใส่ลงไปปุ๋ยมันก็หมดไปน้ำก็หมดไปหมดไปแต่มันไม่ได้หมดสาบสูญไปไหนหากมันไปซ่อนอยู่ในต้นไม้นั่นแหละ พอถึงวันดีคืนดีควรต่อการแตกดอกแตกผลมันก็แตกดอกแตกผลมาให้เจ้าของอะไรได้ชื่นอกชื่นใจ บุญทั้งหลายที่พวกเราได้สะสมมาแล้วโดยการนำเอาทรัพย์ภายนอกเข้ามาแปลงเป็นบุญแม้ทรัพย์ภายนอกนั้นจะหมดไปหมดไปก็ตามเถอะแต่มันไม่ได้หมดแบบสาบสูญไปไหนหากมันกลายมาเป็นบุญเข้ามาสู่จิตสู่ใจของพวกเราเองถึงวันดีคืนดีมันควรต่อการแตกดอกแตกผลมันก็แตกดอกแตกผลมาให้พวกเราได้ชื่นอกชื่นใจ อยู่เป็นเนืองนิดนั่นเองอันนี้เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่คณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันด้วยความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาร่วมกันทอดกฐินถวายกฐินในวันนี้ที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยทุกสิ่งทุกประการก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งเพราะวัดวาศาสนาของพวกเราที่มีความมั่นคงยั่งยืนมาก็เพราะพวกเราทุกท่านทุกคนล้วนแต่มีน้ำจิตน้ำใจปลูกฝังมาด้วยความศรัทธาช่วยกันบำรุงดูแลรักษา ขึ้นมาจนกระทั่งมีมีวัด ขึ้นมาอย่างอย่างหนาแน่นอย่างอบอุ่นอย่างมั่นคงดังที่พวกเราได้มาอยู่มาอาศัยในขณะนี้วัดนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เหมาะควรต่อภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาที่จะเข้ามาอยู่อาศัยในการใช้เป็นสถานที่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมอบรมจิตอบรมใจของท่านทั้งหลายเหล่านั้นแต่เมื่อท่านได้อบรมได้ประโยชน์จากสถานที่นี้มันก็เกิดมาเป็นบุญเป็นกุศลบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นก็ตกมาสู่พวกเราผู้ที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือพร้อมเพรียงกันสนับสนุนส่งเสริมหรือร่วมกันในการดูแลรักษาในการสร้างให้เป็นถาวรวัตถุขึ้นมา ตราบใดก็ตามวัดนี้ยังมั่นคงยั่งยืนอยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ยังเป็นที่สัปปายะให้เกิดขึ้นต่อภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาที่จะเข้ามาใช้เป็นสถานที่อบรมจิตอบรมใจใช้เป็นสถานที่ในการฝึกฝนขัดเกลาหรือศึกษาหลักธรรมตามหลักธรรมหลักวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้อย่างสมบูรณ์ยิ่งนั้นมันก็เกิดมาเป็นบุญมีกุศลขึ้นมาบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นก็แผ่ปกคลุมพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเพราะฉะนั้นศาสนาของเราวัดวาอาวาสของพวกเราที่มีความมั่นคงเจริญ ตลอดมานั้นก็เพราะพวกเราชาวพุทธนั่นเองที่มีน้ำจิตน้ำใจมีความศรัทธาในการดูแลบำรุงดูแลรักษา มาตลอดแล้วพวกเรานี่แหละที่จะเป็นแบบอย่างให้แก่อนุชนรุ่นหลังของเราก็คือลูกหลานของเราสืบต่อไปเมื่อพวกเราได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ทำในสิ่งที่ดีงามลูกหลานของพวกเราก็ดูเรานั่นแหละเป็นตัวอย่างผลที่สุดต่อไปหมดรุ่นเราลูกหลานของพวกเราต่อไปอนุชนรุ่นหลังนั้นเขาก็สานต่อสานต่อปฏิปทาของพวกเราสืบต่อไปเพราะฉะนั้นศาสนาที่มีความมั่นคงยั่งยืนมาจนกระทั่งถึงมาถึงพวกเราในทุกวันนี้ถึง สองพัน กว่าปีก็เพราะมีแบบมีบุคคลแบบพวกเรานั่นแหละอย่างมากมายไก่กองอย่างอบอุ่นหนาแน่นมาพร้อมเพรียงกันในการดูแลในการสนับสนุนรักษาดูแลวัดวาศาสนาโดยการสละทุนทรัพย์ของตนเองมาในกองบุญต่างๆทั้งหลายให้มันมั่นคงยั่งยืนตลอดมาเพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละขอให้พวกเราชาวพุทธทุกท่านทุกคนน้อมนำไปน้อมนำไปพิจารณาแล้วก็รักษาไว้ให้คงอยู่ตลอดไปจนกระทั่งถึงอนุชนรุ่นหลังของพวกเราตลอดไปเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งและบุญทั้งหลายที่พวกเราได้สะสมไว้แล้วก็จะส่งเสริมสนับสนุนในการดำเนินชีวิตของพวกเรา ให้มีความมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นต่อยิ่งยิ่ง ตลอดไปอย่างแน่นอนไม่เป็นที่สงสัยเลยวันนี้ก็ขออนุโมทนาต่อคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้มาพร้อมเพรียงกันในการ สร้างบุญกฐินนี้จนกระทั่งสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยก็เชื่อมั่นว่าด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลทั้งหลายที่พวกท่านทั้งหลายได้สะสมแล้วได้ทำแล้วในขณะนี้ประกอบรวมทั้งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพและอานุภาพบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านเป็นผู้บุกเบิกในการสร้างวัดวาอาวาสแห่งนี้ขึ้นมาก็จะเป็นพลังอำนวยอวยชัยให้พวกเราประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในหน้าที่การงานในในความเป็นอยู่ให้มีแต่ความสุขความเจริญแม้ตั้งจิตเจตนาปรารถนาสิ่งใดไว้แล้วที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้นของท่าน จงสำเร็จจงสำเร็จและจงสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ต่อจากนี้ไปคณะสงฆ์ก็จะอนุโมทนาให้พรเด้อเอาจันเทือง
เอาว่าโลดเจ้าของ
จันเทือง
ว่าโลดว่าโลด
มาครับ
ใส่วัฒนะเลย
อ่าจะอนุโมทนาให้พรเด้อ ให้พากันตั้งใจรับพรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรมติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เนโย วิวันจันตุสัมภโร วินัยสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี ทายโยโก ภาวะอภิวันทนาเส ริส นิจัง ทิโน ใจตาร ธรรม วันทันติ โยวันโด สุขัง ภาลังกาเลดาตันติสปัญญา ดัญโยวิตมัชลา กาเลนะดินนางอริเยโส โชโพเตสุตาทิโส วิปัสสนมนาตัสสาวิปุราโหติดาคินา เยตถานุโมทันติวยาวาจังกโรติวาน นาเตนะดาคินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโน ตาสมาดเดอปริวานาจิโต ยะถาดินนางมหาพลัง ปุญญานิปะโรกัสมิงปฏิทาหนติ ปานินันติ รัตนตยานุภาเวนะ รติยสัง
โลคาโลคาพยาเวลา
โสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสติทนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวานโนจาโภคังวุติจยสวา สัตวาสาจะอายุจาชีวาสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารัง ราคันตุสัพพเทวตา สัมปะสัมมานุภาเวตาสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารัง ราคันตุสัพพเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวตาสทาโสติ ภวันตุเต